ครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้าของวัน พุธ วันนี้ตาก็จะไป ดูที่ตาดักปลาไว้เมื่อวานเนาะปักเบ็ดไว้เมื่อวานนะครับ ปักเบ็ดไว้เมื่อวาน นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ตาก็จะเดินผ่าทุ่งนาลงไปนะครับ ข้าวตาก็ออกดอกแล้วนะครับ ข้าวตาก็ออกดอกแล้ว ก็รู้สึกว่าสวยดีอยู่นะ เนาะ ภารกิจ ยังเหลือค้างคือข้าวครับ ที่ตาต้องดูแลข้าว ดูแลทุ่งนา เพราะว่าไม่มีใคร ทำ ตาก็ทำ ชาวนาเราขาดไม่ได้ก็คือทำนานะครับ คือการทำนา ถ้าเรามีข้าวกินนะครับ มีข้าวกินมีดินอยู่มีคู่นอนนะครับ อยู่ได้ครับอยู่ไหนก็อยู่ได้นะครับ อยู่คนเดียวล่ะ อยู่คนเดียวก็ได้อยู่ แต่มัน ก็เราก็อยากจะมีเพื่อนคุยเนาะ อยากจะมีเพื่อนคุย ก็รออีก ประมาณไม่เกิน ธันวาไม่ถึงธันวาเนาะ ปลายพฤศจิกาก็จะ เกี่ยวแล้วนะครับจะเกี่ยวแล้วข้าวเนาะ นี่มันก็ออกดอกหมดแล้วครับ ออกดอกหมดแล้ว เราก็รอให้น้ำมันแห้ง เพราะปีนี้ฝนดี ฝนดีนะครับ ปีที่แล้วตาไม่ได้ทำนาเนาะ ปีที่ผ่านมา นาแต่ทำกับยาย ปีนี้ตาทำเองนะครับ ตาทำเอง ตรงนี้ถ้าหากน้ำไม่พอก็จะสูบน้ำมาใส่นะครับเพราะเรามีน้ำสระอยู่ข้างบนเนาะ เรามีน้ำสระอยู่ข้างบน ตาก็เสียอย่างเดียวคือปวดขา ปวดขา เดี๋ยวกลับกล้องไปดู ปลาก่อนเนาะ ดูปลา ว่ามันจะติดเบ็ดไหมนะครับ ที่ตาไปดักไว้เมื่อวานนะครับ ที่ตาไปปักเบ็ดไว้เมื่อวาน ถ้าได้เราก็ เราไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารทุกวันก็ได้ เนาะเราก็ ใช้เงิน อย่างประหยัดเนาะก็ ตาก็มีเงินใช้แค่เดือนละพันเนาะ เดือนละพันกว่าบาท ก็อาศัยเงินคนชรานั่นแหละ กับตาก็พิการนิ้ว มันก็ ตาก็ได้ตรงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ ต่อไปอาจจะได้700แล้วเพราะว่า ลงทะเบียน70ปีนะ ตาก็อายุ70ปีแล้ว เรารู้จักนี่แหละเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้อีก กี่ปีเนาะ สังขารคนเรา โอ้โห น้ำตรงนี้แห้งเลยเนาะ รั่ว รั่วให้พอ รั่วให้พอ เดี๋ยวตาก็จะมาปิดใหม่วันนี้เพราะว่าข้าวยังแค่ นี่ข้าวแค่ออกดอกเนาะ ถ้าปล่อยให้น้ำแห้ง เกิน มันก็ไม่ได้โอ้โห ลอยรูอะ น้ำเนาะมันรูอะ อะไร ไม่ถูกสัก แล้วปล่อยไว้นี่ก่อนนะครับมันไม่ถูกนะครับ ไม่โดนสักตัวเลยเหรอ ตัวนี้ก็ เหยื่อหลุดไป แล้วก็ไม่ถูกปลา จะมีไหม ถูกไหมสักตัว วันนี้คงไม่ได้สักตัวแล้ว เดี๋ยวรออีก เหลืออยู่สามสี่ เนาะ ต้องโดน ต้องโดนสักตัวละ ตัวนี้ก็ไม่ถูก ไม่ถูก โอ้โห มันเป็นปลาธรรมชาติ นี่ก็ไม่ถูก จะกินอะไรเล่า ไม่ถูก ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไม่ถูก เหยื่อยังอยู่เหรอ ยังอยู่ ตายแล้วป่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยมาใส่เหยื่อใหม่ ถูกไหม โอ้ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ สงสัยไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูกอีก โอ้โห หมดแล้วเรา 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 ตัวนี้ก็ไม่ถูก ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ